ข้าวเหนียวนึ่งเรียบร้อยแล้ว สุก ใส่ข้าวเหนียวใหม่ๆ เป็นข้าวเหนียวใหม่ ขาวๆ อ่อนๆ พี่น้อง โบมเฮามันน้อยไปเนาะครับผม มันเล็กไป เพราะมัน <laughs> นึ่งข้าวหลายไปครับผม นี่ครับผม โอ้ อ่ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวข้าวเหนียวใส่กระติบครับผม โบมมันเล็กไป เลยปั้นยากพี่น้อง ไป เรียบร้อยแล้วบัดนี้ มารอทานข้าวเหนียวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ด หรือทำกับข้าวหยังกินกับข้าวเหนียวมื้อนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ข้าวเหนียวนึ่ง มาครับผม ข้าวเหนียวร้อนๆ พี่น้อง ปุ๊บ โอ้ ฮ้อนจริงๆ ดิ ขาวจั๊วะ ข้าวใหม่ครับผม นี่ข้าวใหม่นะพี่น้องนะ ทานกับอันนี้ นี่ เนื้อเค็มแดดเดียวพี่น้อง กับข้าวเหนียวแบบว่า นี่เลย ร้อนๆ กับข้าวเหนียวเข้มๆ เฮ้ย ข้าวเหนียวบ่เข้มสิ เนื้อเข้มสิ <laughs> มาเด้อบัดนี้เด้อ